ยิ่งคุณเงียบ ยิ่งได้เปรียบมากกว่าคนอื่น เงียบ เท่ากับแพ้เหรอ หรือว่าเงียบ เท่ากับเป็นคนอ่อนแอ หรือเงียบเท่ากับถูกคนอื่นมองข้าม ไม่ใช่เลย คนที่เงียบคือคนที่มีอาวุธลับของคนฉลาดที่สุด คนที่เงียบคือคนที่มีพลังที่ทำให้ควบคุมสถานการณ์ได้ดี คุณเคยเจอคนที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เขาใช้เพียงแค่สายตาเดียว ก็ทำให้ทุกคนรับรู้ได้ว่าเขาต้องการอะไรไหมครับ บางคนแค่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ออกคำสั่ง โดยที่ไม่ต้องแสดงอำนาจ แต่กลับทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงแรงกดดัน ความมั่นใจ และพลังบางอย่างที่ทำให้ต้องเงียบและฟัง นั่นคือพลังของคนที่เข้าใจความเงียบ และใช้มันอย่างถูกต้อง คนเหล่านี้รู้ดีว่าบางครั้งคำพูดที่มากเกินไปทำให้เสียพลังอำนาจ ยิ่งคุณพูดน้อยลงเท่าไหร่คำพูดของคุณจะยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคำพูดของคุณเป็นความจริงมากเท่าไหร่ หรือไร้ซึ่งคำโกหกมากเท่าไหร่ คุณพูดอะไรแล้วเป็นจริง คุณจะกลายเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถืออย่างมาก พูดให้น้อย แต่คำพูดทุกคำ หนัก แน่น เมื่อคุณเลือกพูดอะไรสักอย่าง อย่าพูดเพียงเพื่อเติมเต็มความเงียบ แต่ให้พูดด้วยความหมายที่แท้จริง แล้วจงหยุด ให้ทุกคำของคุณก้องอยู่ในใจของคนฟัง การที่คุณเงียบ ทำให้คุณเป็นฝ่ายควบคุม ไม่ได้หมายความว่าคุณตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ และคุณจะไม่เผยไพ่ในมือ ให้กับใครเห็น และมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้คุณอยู่เหนือทุกสถานการณ์เสมอ จงใช้ความเงียบให้เป็น แล้วคุณจะได้เปรียบเสมอ การที่คุณเงียบคือการที่คุณเริ่มต้นด้วยการควบคุมอารมณ์ คุณจะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ในรูปแบบไหน แต่คุณจะตอบทุกสิ่งกลับไปด้วยความจริง และสิ่งนี้จะทำให้การพูดของคุณมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล การเงียบและพูดในสิ่งที่ควรพูดไม่ได้มีประโยชน์แค่เพียงทำให้คุณน่าเชื่อถือมากขึ้น เพราะสิ่งสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือ คุณจะกลายเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ ซึ่งผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันเป็นเรื่องที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง และวิธีการเริ่มก็ง่ายมากๆ เพียงแค่ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องพูด ลองหยุดและคิดก่อนว่าคำพูดนั้นจำเป็นไหม ถ้ามันไม่สำคัญมากพอที่จะทำให้คุณแสดงความคิดเห็น ก็จงปล่อยให้ความเงียบเป็นคำตอบแทน เพราะบางครั้งความเงียบก็คือคำพูดที่ทรงพลังที่สุด วันนี้ผมจะพาคุณไปเข้าใจว่าทำไมความเงียบถึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แล้วคุณจะใช้มันยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การที่คุณเงียบ คุณจะได้ช่วงเวลามากกว่าคนอื่น คุณสามารถใช้ช่วงเวลานั้นในการสังเกต ทุกคนจะเผยไพ่โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณเคยอยู่ในห้องประชุมแล้วมีคนพูดอยู่ตลอดเวลาไหมครับ หรือคุณเคยคุยกับคนที่พยายามจะอวดรู้ว่า เขารู้ทุกอย่าง คนที่พูดมากส่วนใหญ่ต้องการให้คนอื่นยอมรับ พวกเขากำลังพยายามแสดงให้โลกรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรที่เหนือกว่าคนอื่น แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือ ยิ่งพูดมาก ยิ่งเปิดเผยไพ่ของตัวเองมากยิ่งขึ้น ในขณะที่คุณเงียบ คุณจะเริ่มเห็นว่าใครมีจุดอ่อนตรงไหน คุณจะจับสังเกตว่าคนไหนแค่พูดให้ดูดี แต่ไม่มีของจริง คุณจะเริ่มเข้าใจว่าใครเป็นคนที่มีอำนาจจริงๆ และคุณจะอ่านเกมออก คุณจะเดินเกมได้โดยที่ยังไม่ต้องพูด หรือทำอะไรเลย ในสนามรบคนที่เผยอาวุธก่อน มักจะเป็นคนที่แพ้ก่อน ข้อที่ 2 เงียบแล้วควบคุมสถานการณ์ ความเงียบมีพลังมากกว่าที่คุณคิด ลองนึกถึงภาพเวลาคุณเจอคนที่พยายามทำให้คุณโกรธ ซึ่งตรงจุดนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวมากๆ ที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ผมเคยได้สนทนากับคนที่มีอารมณ์โกรธอยู่ตลอดเวลา และเมื่อผมรู้ว่าถ้าผมยิ่งโกรธไปกับเขา เขาก็จะยิ่งใช้ถ้อยคำที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ผมเลยเลือกที่จะเงียบและสวนทิศทางอารมณ์ของเขาด้วยการใจเย็น กลับกลายเป็นว่ายิ่งทำให้เขาโมโห และเพิ่มความโกรธเข้าไปยิ่งขึ้น เพราะว่าอารมณ์ของเขาที่เปรียบเสมือนไฟที่เขาคิดว่ารุนแรง กลับทำอะไรผมไม่ได้เลย ถ้าเราเป็นน้ำที่เยือกเย็นและยิ่งใหญ่ ไฟที่รุนแรงแค่ไหนก็ไม่สามารถเผาใจเราได้ สุดท้ายไฟนั้นก็แพ้ให้กับอารมณ์ตัวเอง ยิ่งเขาโกรธ เขาก็ยิ่งดูแย่ หรือเต็มไปด้วยอารมณ์ในการสนทนา ถ้าคุณโต้กลับทันที แสดงว่าคุณถูกควบคุม แต่ถ้าคุณเงียบและมองสถานการณ์ให้ชัดเจน คุณจะเป็นฝ่ายที่ควบคุมทุกอย่างได้เอง โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากเลย นักต่อรองที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่พูดเยอะที่สุด แต่คือคนที่เงียบฟังและรอจังหวะที่ใช่ คนฉลาดไม่พยายามเอาชนะด้วยคำพูด แต่พวกเขาจะปล่อยให้คนอื่นพูดไป แล้วใช้ข้อมูลเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุด นักรบที่เก่งที่สุดคือคนที่ไม่จำเป็นต้องชักดาบ ข้อที่ 3 เงียบแล้วเลือกเวลาพูดให้เฉียบคม ถ้าคุณพูดทุกคำ คำพูดของคุณจะไม่มีค่า แต่ถ้าคุณเลือกพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็น ทุกคำพูดของคุณจะทรงพลังยิ่งกว่าที่เคยเป็น เคยสังเกตไหมครับว่าคนที่มีอำนาจจริงๆ พูดไม่เยอะ พวกเขาใช้คำพูดน้อย แต่ทุกคำพูดมีน้ำหนักมาก และเวลาที่พูดออกมา คนอื่นต้องหยุดฟัง เพราะพวกเขาไม่พูดพร่ำเพรื่อ ทุกคำพูดของพวกเขาคือคำที่ต้องฟัง จงพูดเฉพาะเวลาที่ต้องการให้คนอื่น หยุดและฟังคุณจริงๆ แล้วสร้างความลึกลับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงมีเสน่ห์ ทั้งที่เขาแทบไม่พูดอะไรเลย เพราะว่าคนเรามักสนใจในสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจ คนที่พูดมากถูกอ่านออกได้ง่าย คนที่เงียบทำให้คนอื่นสงสัย ยิ่งคุณพูดน้อย คนจะยิ่งอยากรู้ว่าคุณคิดอะไร ยิ่งคุณเงียบ คนจะยิ่งอยากเข้าหาคุณมากกว่าที่เคยเป็น และคำพูดของคุณจะมีคุณค่า หากคุณพูดกับเขา เขาจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่พิเศษที่เขาได้รับนอกเหนือจากคนอื่น และนี่คือสิ่งที่คนระดับสูงเข้าใจดี คนฉลาดเลือกพูดให้น้อย เพื่อให้ทุกคำพูดมีพลัง ข้อที่ 5 เงียบแล้วให้ผลลัพธ์พูดแทน เคยสงสัยไหมว่าคนรวยจริงๆแล้วทำไมถึงมักพูดน้อย เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครเชื่อ พวกเขาแค่ลงมือทำและปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทน คนที่พูดว่าฉันรวย มักจะไม่ได้รวย แต่คนที่รวยจริงๆ มักจะไม่พูดและทำให้ดู ดังนั้นแทนที่คุณจะพยายามพูดให้ตัวเองดูดี ให้เงียบและใช้พลังทั้งหมดไปโฟกัสในการลงมือทำ เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ คือคำพูดที่ดังที่สุดที่คุณไม่ต้องพูดเอง แล้วคุณจะเลือกอะไร เป็นคนที่พูดเยอะเพื่อให้คนสนใจ แต่สุดท้ายไม่มีใครจดจำ หรือเป็นคนที่พูดน้อย แต่ทำให้ทุกคำพูดของคุณมีน้ำหนักจนคนต้องฟัง เพราะมันดังอย่างชัดเจน อย่าพูดเพื่อให้ตัวเองดูสำคัญ จงเงียบและทำให้ทุกคนเฝ้ารอที่จะฟังคำพูดของคุณ และเมื่อวันที่คุณพูดทุกคำของคุณ จะมีค่ามากมากกว่าคำพูดของคนที่พูดทั้งชีวิตหรือพูดอยู่ตลอดเวลา และถ้าคุณสนใจที่จะใช้วิธีเอาชนะผู้อื่นแบบคนฉลาดด้วยความเงียบ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองให้แกร่งยิ่งขึ้น ทั้งความคิด การสื่อสาร และการควบคุมสถานการณ์ กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะพาคุณไปสู่มุมมองใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณคิดเหนือกว่าคนทั่วไป และเดินเกมอย่างชาญฉลาด เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ 2K Podcast สวัสดีครับ